สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมห้อง ศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ เป็นตู้เสมารักษ์นะคะ และแผนผังศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวค่ะ
และนี่คือทางเข้าค่ะ หนึ่ง ด้านการป้องกัน สอง ด้านการค้นหา สาม ด้านการรักษา สี่ ด้านการเฝ้าระวัง ห้า ด้านการบริหารจัดการ และผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศค่ะ
และนี่ก็คือความหมายของยาเสพติดนะคะ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โทษของการใช้ยาเสพติดหลายชนิด ประเภทของยาเสพติด โครงงานนักเรียน แล้วก็นี่จะเป็นโต๊ะแกนนำทั้งสี่ฝ่ายนะคะ เก้าวิธีชนะใจไม่พึ่งยาเสพติด ภาพกิจกรรมดำเนินงาน ป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ กระบวนการดำเนินงาน พีวังยาโมเดล ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษาโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนค่ะ
และนี่คือการดำเนินงานภายในห้องศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ประกอบไปด้วยการป้องกัน แล้วก็การค้นหาค่ะ
ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวังค่ะ
และด้านการบริหารจัดการค่ะ และนี่คือสื่อการเรียนรู้และผลงานนักเรียนค่ะ และนี่คือโทษของยาเสพติด การป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา และสื่อการเรียนรู้และผลงานของนักเรียนค่ะ นี่ก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของกรรมการห้องเรียนสีขาว การใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่ปลอดภัยสำหรับเยาวชนค่ะ แฟ้มห้ามาตรการนะคะ และนี่ก็จะเป็นป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
และนี่คือความหมายของยาเสพติดค่ะ โครงงานห้องเรียนสีขาวของป สี่ถึงม สาม ค่ะ และนี่คือภาพกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดค่ะ
และนี่ก็คือผลงานนักเรียนโรงเรียนบ้านวังยาววิทยายนค่ะ ชุมนุมเสมารักษ์ค่ะ และนี่ก็คือแกนนำนักเรียนสี่ฝ่ายค่ะ
ฝ่ายการงานค่ะ ฝ่ายสารวัตรนักเรียนค่ะ
ฝ่ายกิจกรรมค่ะ
ฝ่ายการเรียนค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ รางวัลและผลก การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศค่ะ ผ่านเกณฑ์การประเมินผลการดำเนินงานระดับดีเด่น เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ
ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองห้าหกหก ค่ะ
รางวัลชนะเลิศฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วังยาวขวาไล่ดอนกลางเกม สองห้าหกเจ็ด ณ โรงเรียนดอนกลางนุกุลวิทย์ค่ะ
รางวัลชนะเลิศฟุตบอลชาย สิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก วังยาวเขาไร่ดอนกลางเกม
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชาย ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วังยาวหัวไล่ดอนกลางเกม สองห้าหกเจ็ด ณ โรงเรียนดอนกลางนุกุลวิทย์ค่ะ
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วังยาวเขาไร่ดอนกลางเกม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ
รู้เวลารังวังยาว ปลาดอปอดูรี ไม่เอาสู่พลังไทยรวมใจเข้า ต้านภัยไม่ให้มากล้ำกลายเรา คิดดี ทำนี้ทุกเวลา รูปพลังไม่ให้ยาเสพติดครอบงำ สถาบันนี้ให้พบปัญญาสร้างสรรค์สิ่งดีด้วยหัวใจงามสถานศึกษาสีขาวชุมชน ดอดยาไร ทุกคน เราจะปอตามเนียนยาพุน สมาคบกันไม่
บ๊ายบาย